บ้านไรบ้านนี่ถ้าไปปลูกผักปลูกมีกินสองคนหนึ่งเนาะหากิน,กน,กน,กนกันไรกระกุ้มเด้เจ้านะ่ะโดยโดว่าเขายังได้ลูกได้เต้าอ่ะนะถ้า,าเอาได้ลูกได้เต้าแล้วโยอ้ย่างยากด้ตอนนี้ก็มันยากกับพูนสมมติได้ก็ถ้าจะให้แม่ได้ <c oughs> อะไร้เลาบอ่บัดถ้าเจ้าพ่อมพูนยังเอาลูกเอาเต้าฉันเ้ายังบอกพ่อมเอาลูกเอาเต้ามันก็ยากตัวเอง เพื่อจกได้ลานน้อยหรือปินน้นานจะคนเลยฝากติดตามเบาโอลิแน่เดอร์พี่น้องเบิดชูป,ปูสุคน สบายดีเดอ้อพี่น้องสบายดีทักทายสบายดีพี่น้องมดสุขผือสุขคนมดชมองสุ่บอดพี่น้องเลยเนาะวันนี้อยู่กับบอลลีคือเกา่าคือเดิมพี่นอนะ้องเนาะอฮะที่ต่อวันนี้บาลลี่ก็อยู่ที่อันนั้นที่นั่งอยู่บ้านลุงของนอง้องอเบยพี่น้องบาลลีก็ได้รับข่าวบดีมาจากอันนั้นพี่น้องเนาะก,ก็คือคนทางบ้านเนี้เนาะเออเป็นป้าของบาลลีเป็นเซตติง้งเซตติ้งชิดแตกว่าฉันใช่จัก อดใช่แล้วติดต่อกับบ่ได้ขึ้นรถโดยสารแล้วกัเบอร์โดยสารกับบ่มีจากปากเชมือเมืองโขงขุ่นพี่น้องเอ้ยโอ้เบาดีจากังวลใจตัวนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องไห้รับข่าวบดีกับนี้ก็ได้เบาลิยันได้กลับปากเชยู่เด้อแบบนี้พี่น้องเลยเนาะเห็นคำกำแก้วค่ะทุกย่างปากมองสลายกัเจ็บป่วยนี่มันห้ามกันบ่ได้เนาะพี่น้อง อ้โอเคพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันบบานี้เสร็จดูเ็ดกินเยนี่คอมตรงจะล่างพักบ่ไปางไปกวยเจีวเนาะอออกินมาดไ้แค่แต่ว่ามีบี เอาบีบีนะอุง <reco> ยุกหมดลยในหมอนของแพ้อย <absorbed> ู่พี่ตระหนั่งตระโหนตะหน้อนี่ล้องพันอยากลงเพแดันไม่ตันทางไเป็นนองพันจีลงถาางภางนี่นี่เอเอาเอาลงมาลงมาไเป็นตาลงมาแล้วลงถาร่างหลุดโดดผู้น้องเอ๋ยช่างโดดโดดช่างเมียโดดเฮือช่างเมียโดดเฮือดนัางไปเก็บประกาศในสวนเห็นเด้อประกาดในสวนเห็เโด น้องบกินได้บนี่จักเบนนด้กินได้กับ้าวเนาะหนจะต่ได้อโบเฮือนเราต่ำดิเดี๋ยวคนเฮ็ดกินจะนอนกันเนาะโปนนักแพทย์ชื่อลัมาเลยบนเป็นทไดรบ อ้าแต่ละคือมาอย่างเงี้นะปบนโจสีมื้อเองเดีวนนี้เอาไว้นัดครื่งไว้เด้ผมให้ไว้ก้อยเเอาบ่อนี่เออเอยปาสีเนี้ยงกันปลาบลสีกร่เพื่อป้าบลกระเพื่อกินพระเพ่อกินกระเพ่กินได้พี่น้องเ้ยนี่พี่น้องเนาะลานไผ่เ uh ป็นกระ h ่ d u Hedgin จำนี้นะชีวิตคนเฮา อยู่ไซก็ต้องได้ดำเนินชีวิตต่อไปล่างพักล่างมีพี่อาบน้ำคนน้อยบ่อนเ,นยเออเดี๋ยวอาศัยได้จะเดินปลาเต๋ได้พี่น้องเลยเนาะไปหย่างไปน้ำมึอาจะไปลุงเจ้า <laughs> ไรเจ้าใจเบอบาบาเบาอู้ไปยว้าปยว่ากระจกอ้าวอ้าวคนน้อยอยากไปมข่อยเนาะแล้วอยากอยู่น้ำผู้ชายเนาะได้จะอยู่น้ำผู้ชาย้เกนะเห็นเ็ดนี่มันอยากชนเนาะเฉยใจเนาะมันชอม บ่ได้ยูก็จนเป็ดเนาะอันนี้ก็วาบ้เงโมก็วาบ่ได้อยูได้ยูนเาใส่ได้เอาไปเก็บทานบ่เมนไอ้น้อยชวนไปเก็บทานเมนเออขันนีมีแนวเห็ดนะอยู่ใส่กันเนาะเ็บ่่ลก็บทานแต่ก้าวหนมจอ้เทิดดอกเก็บือเนเนเบ็อกมา้วนอ่าไปเก็บทานเเพิ่นะ เออก็ดีแล้วเมามีเหียงเห็ดอยู่ใช่ก็ได้มันจะข้าวพัฒนาแล้วถือว่าใบมุงจะได้าวพัฒนากินข้าวกินน้ำพอดีแล้วเนาะก็ด้กินข้าวกินน้ำแล้วเฮตุไดนี่น้ำล้นี่นี่น้ำล้นแล้วเจ๊เต๋บัน อดีใจนำ้ำดีใจนำ้ำสิได้ครับบ้านไยบา้านเนี่ไปปลูกผักปลูกมีกินสองคนหนึ่งเนาะหากิน่ําวไรกะกุก้มเลยเจ้าน่ะโดยเพราะว่าเขายังได้ลูกได้เต้าอ่ะนะถข้า,น,าน้าได้ลูกได้เต้าแล้วโอ้ย่างยากไลตอันนี้ก็มันยากก็พุดได้สมมตได้กะถ้าจะให้เม์ได้อลไเ่ยบอสบัตรท้าเจ้าพ่อมพูนยัางเอาลูกเอาเต้าข้เน้ายังบอกพ่อ <laughs> มเอาลุกเอาเต้ามันก็ยากตัวเอง เจ้าอ,อากได้ลานน้อยเรอประเด็นลานจะคนละคนเลยอยู่บ้านเจ้าข้าเจ้าขาตลอดเชื่อตลอดคลิปเมื่อครู่ท่าน้นเขาฮดต่ายบ<น>่แมนเออพูดนนะกครับไปค,นคนูนเขาไปคูนคนตลอดแฟนตลอด ừm bây giờ bà hãy chói phần phần cả hai, bây giờ đi nữa ừm cô đây, cô đây kìm nó nè cô phần đấy bây giờ bà chói phần đây nó bà chói ừm, ôi, ôi phết nó mà chắc đư thôi, chú xài chắc đư thôi nó bà chói nó đực chói, đực chói ôi, xòi มีหุ่นหย่าบ่พักอะไรนี่หุ่นหญ้าบ่ออันนี้แล้วพอนอนว่าล่างพักหญ้าท่าขี้พอนอนนั่นเนาะบ่จ่อยนี่โอ้ยเจ้าอาบน้าแบบว่าบอดี้ยังหอบบ่หนาวเลยเนาะบอดี้หน้าเล้ะบ่ชายกางคืนบ่นี่กางคืนค่ะบ่หน้าตอนแรกเราทาาบกางคืนมาหน้าเนาะมันจะขับ tuần sau có áp rồi, thầy chân áp à, bà trời bà ảo đấy đấy phải nó à đấy khỏe <laughs> bà chói đấy bà chói áp đấy nào lại không <laughs> có đúng vào hôm chẳng điều đấy thức bà đấy xin bà bàn này ừ, con bàn bà hát hạt hạt này lạ phần đoàn này ừ. đi chạy năm đi chạy năm nó bà chói nó nè đi chạy năm thì bà bàn bàn tụi nó hít đây xong คอยเชื่อว่าคนนี่นอนบนไดรกับโบอุ่นช่องเพื่อนตัวเองเนาะเขาไปนอนห้องเฮมรูบันไดก็ตามโบอุ่นช่องเพื่อนตัวเองเนลยมันรอนรับบดแจ็บเพื่อนตัวเองเงี้ยไฟแจ้งหลดมืงไบอเพิ่งบอกว่าเพิ่นจะไปส่งอะไรเลยนี่ว่าทั้งไอ้หน้อยทั้งไอ้ชิดบอกจไปส่งนี่ไปนี่แหละคือต้องเลยเพื่อนบุค้าเบียบบุค้าเบียบอะไรจะเป็นในแจ้งรถอในกลางรถมัอง

เวลาพื้นที่พี่นอ้นะนอยนักเฮือนปวบกว้างอะไรพี่พนกว้างป่านี่เพื้นอาจจะง่ายเฮือนตัวนั้นมันหยุดจิดเนาะเพื้นอาจจะเดินกว้างแฮงเฮือนใหญ่ายหลีอได้พี่น้องเฮือนปวบก็ได้นะเอาหยังเดี๋ยวนี้จมหยัง่งเรอ นักเจ้าตุ้ยเจ้าตุ้ยเตียงแล้วก็เดิงสมใส่ป่ะเป็นเพื่อนถามเป็นยังเตียงยังกระเลิ่ตุ้ยเนาะจะนั่งมาดูอันนี้เป็นยังบดบดถามกระหู้แล้วไงวะน้ำนักเกินน้ำนักเกินแล้วเจ้านะน้ำข้าวบัวข้าวโรยเนาะอันนี้อันนี้บดดูว่าใส่หรือบปล่านะเฮ้อันนี้ใส่แล้วเรื่อันี้เดี๋ยวใช้ถ้วยก็เอาใช้ถ้วยก็ได้เอาใช้ถ้วยมาเลย อันนี้นะบีมันบียังไม่ได้ขั่วเพราะไม่ได้ว่าปนน้ำจัะหน่อยล้วขั่วก่อนแปลว่าน้ำโพดแต่น้ำหนักฮะน้ำใครมอกแปลว่าแบบนั้นได้มันต้องได้ขั่วได้เนาะพั่วก้อนสดเนาะแมนบุฟเฟ่ต์เนาะดีมันมันไ่ได้กินผ่านความเพื่อนบุฟเฟ่ต์แบบนั้นแมนบอกผมว่าเก็บตัวจะมาขั่วแล้วจะขังเนาะตั่วขั่วเนี่ยถุงน้ำมันทานล้นแล้วที่นี้มันทานกันกัะตองแบบ

อยแลยมาให้เราคตกใจแล้วเดงินที่ม้อัจ้อยวะางย่านใกล้ขึ้นมาานนวานี่คอมเลยกิน่อมานนี้นะบอกได้แต่น้ำปลาและถงอย่างอชื่อแ่เก่าต้องมาจ้อยเนะอ้ามาจ้อยไปแล้วหอนเนาะใจเนาะตากแดดแล้วฮ่อนดเินตปแต๋เริ่มมึงละ แล้วแล้วเฮียป้าเต๋วเอ้ยวนจีบิัมพา์ป้าออดก่อนสัมภา์ป้าออดก่อนเด้อนี่ยป้าอดอ,ดาอดลินน้ำลานบ่ อามาสบายดีก่อนบัดนี้สบายดีเอ้อีกหนั่งแบือีบเด้เยอะทถึงอยู่บ่อเล็กน่ะมันนี่ไม่คิดว่าเกือว่าเก้าิบเก้าบได้บุญออที่ใเลขเดียวกันก็คอยพันนะฮะแมนบ่คอยพัน่าขีเข็บไล่ไล่ยจังใชมันอยากให้คอยถือบ่จ้อ้าจังไล่ค่อยเนาะแมนจิกกว่าให้โอลิถือดิโกอเล บุญที่จะสั่งมามาทุกอย่างมันก็อยู่ในผลบุญนั่นแหละโอ้อออย่ครชื่อชื้อบุญนู้จยกกองละพันกีบของมันกีบนี่ใครยังว่าซาโตให้ถึงบุตรถึงุนถึงคนยังก็ได้ทุกอย่างแต่ว่าผลบุญที่จะสั่งในมันได้บ่เป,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 ป็นเออป้าอดนี่ปนะ้าก็คือเรนนี่แหละทุกอย่างได้มาจากเบาโลโได้มาจาก ทีมงานโดยโดยถากินข้าวน้ำกันได้ไหมนี่ป้าอ้อเด้โดยบ่เมืนชั้นซีได้พิ่นคื้อจุลีเพิ่นกับท่านได้ถิ่นเจ้าได้พิ่นบุญถิ่นได้บ่ก็รูกินข้าวอิ่มมากแต่เฮือนก็ไม่ได้เด้อเห็นบ่ฟังจะกินบุญได้ก็ได้อย่านอบร้ายมือลงแม่อันนี้จะบอกเด้อเรื่องใดเรื่องใดก็ได้นั่น จะได้แบบเออให้จะบอกไไแม่ยูเขาเป็นผู้ใหญ่แต่เขาบวจากในหลการจะได้บอกปลาเือนนี่แหละคือแนนี้เห็นมว่าแมนเขาบจากในหลการกวหมายเสื้อพวกเจ้าจะได้ต้องเสือลงว่าซะนี่นนละนนี้ มึกงจะกระซอแล้วเนาะกี่เก็ยมีรักบ่มาหันรักหนึ่งรักหนึ่งมักรักหนึ่งบ่หนึ่งสองศูนหนึ่องชุนหนึ่งุนชูนเนาะหนึ่งสองชูนบตัวเด็ดนะจัดลองบึงเลิกเจ้าอยกสมกัสมกยกสมก็เลกเจ้าถึอออกมากับยิ้มปอนลอยลานเอนถึเลขสีลล้านบ่ bảo anh no, no. hay gì đó cần im lôi quần nữa bảo đại thực sự là phải im nhom đó nhom chẳng đấy nó chẳng lại không thử bên cái nấm bò bồi mẹ là mình vừa chỉ thử nó bồi bồi đấy cái lệ đây tôi đi nhảy phốt cái đấy đái, lê, lên, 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 phốt. chỉ đái lệ ช,ชื่อเลขทำตัวป้องละ4พันบาทเรกรวยแล้วแหละบอสมนันเอาสมนีหนึ่งสองโซนเนาะเอาสุมหนึ่งสองโซนนี่ประมาณแสนกีน่เมี่บออยากก็ต้องซืนไปถึกเบาริลี่นบอแมนมันอยู่ในประเด็นอยู่แล้ว<ม>เห็นบอกก็ถจอเลขผ่านมาก็กแบบนี้ นแม่เล็กแข,ข้งใหญ่จะถืออยากให้ไปถือเลขอะไรให้คอยชื่อรถคันงามเมื่อกี้เนาะแม่ถ้าใครอยากได้กันป้าออนเลยรถคันงามบาทคอยมีเงินหลายเติบก่อนเก็บเงินอีกจักไหยเติบคอยสิขายคันน้อยซื้อคันใหญ่คือมูเนาะ ถ้าแต่เด้อนี่ยเจ้าจะขี่น้ำบ่โย่ใครขี่ก็ขี่เลยเนาะพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ก็ไปสิบ่อยากไปนะเน้ำบกก็เป็นคนอยากไปอยู่แล้วมักไปเที่ยวบ่เจ้าโย่ถัดมามิเตมัวไปมัวพาไปเที่ยวแมนคักตัวไปเที่ยวกัมัวเนาะเออเจ้าคนมักเที่ยวเนาะแมนเจ้าพ่อที่นีน่บ่สังส่งชาแล่เพราะว่า อยู่ตะเพยกับซา,านึุดกระเพาะาทำบะเข็มแข็งแ็งบ่ก็มันเมันเข็มแข,ข,ข็งอยู่แต่แบบว่าบาดย <c oughs> าปลาเสี่ยวอน <c oughs> บาลีถือดีเนาะสีรล้านป้าตัตเ <c oughs> บีย้ยขี้แตกนันน่นะเืลยจะ้า เบียก็คือพอนพากันพอนกินเบียนะเนาะเห็นเลนะเขาลงมือในคลิปพวกเจ้มีแตรกับปองเบียฮะนี่แก๊สเบียแกบอกเขาไม่ได้เบิกสบอคอยบดถ่ายลงเนาะปองบอกเบียเพราะว่าคอยเปิดหั่นค่าดิเขาก็ต้องถ่ายลงแน่แล้วอ้าวเขยเห็นว่าเห็นบอกถ่ายหั่นค่านะแกว่าคอยนี้เกิดสบอเขาไม่ได้เกิดเน้อเพ่ได้กิดเน้อเพราะเราบรจาคแรงต้นต้นใส่เบา โอนนจ้ชื่อเมื่อแสดงตัวตนในชื่อบ่เขาไปเบิงเงินตัวนี่ก็คือหูหู้ใชเอาเอาสีไปสี่เป็นแมนแมนแล้วบ่ต้องไปเกี่ยวกันสโลล่าอีเนาะแมนข้อพิเศษหักแพงกันจะจบคนทั้งคุมวันนี้หักแพงกันจะจบเลยวันพรุ่งนี้เราอยู่น้วยกันได้วันพรุ่งหน้าจ๊ เจ๊ไปสิเป็นไผแม่นบ่เอา้ามันแม่นเลยอุลิเมื่อน,นี้จะเป็นปลาอดมื่อมาทอดไปแล้ววะคนเฮาตื่นมาเห็นหน้ากันจังว่ายัง่งเนาะแม่นบัดบัดพรุ่งนี้ว่าทอดไปแล้วไปใส่จงวะเป็นแสุดท้ายเ <c oughs> มื่อนั่นแหละจะว่าโอ้ทอดไปอยู่แล้วบัดนี้เนาะแม่นจะสิขอโศกนัน่งแรก ถ้าเจ้าไปยังไงเจ้าขันธิการหลวงตาอยู่เราเดี๋ยวพ่อจึงสร้างความดีเดีพวกเจ้ามีหน่อยใครหน่อยมีหลายใครหลายพออยังสุกอย่างได้มาจากเจ้าได้น้ำคอยคอยด้าเจ้าแล้วพอเดี๋ยวอยมาถ่ายคลิปเจ้ากับมียอดวิ้วคอยก็ได้เงินท่านบ่มียอดวิวก็บ่ได้บ่ครับบ่สุจริตนะ ไมายถึงหว่าจยสร้างคดีน้ำเจ้าด you know? so ้ี right. right to, so like, ่ทุกอย่างเขาได้มาจากทีมงานพวกเจ้านาะสร้างคดีน ja mm ้เบ่จ่อยบะทุกทุกโอ้ยเจ็กสิว่าเด็กจะโกหผิดว่าแมนทุกคนนะทุกคนเนาะดีมาทุกคนไม่ยังอย่าว่าเวลาจะคนเริ่มสิไหายเลยดห้ยได้ไหมฉันห้นาง บมแมนมันเพิ่มให้เรื่องไหนเนี่ยนะเพราะค่อยตะกี้คงมีเงินจานมาสองโมมีน้ำมีไนเนาะแมนได้มาจากพวกเจ้ามื่ักอย่างแล้วคุณเรลืมพวกเจ้าได้ๆไหนเนอะเอามันกะอยู่ในหัวใจเลยตื่นตันใจเนาะเม่อักอย่างคือเป็นผู้บเคยเห็นหน้าค่าตาเพิ่นยังเห็ดทั่วเห็นเรื่อครัวเห็นห้องน้ำให้เนาะแคแต่ว่าตอนนี้บันจะใจพวกเจ้าสื่อ หายย้างอย่าหายเด้อบ่มันแบบว่ามันเพิ่มบ่ได้หายดีความเสีใจได้ดีดีมีแฮงพี่น้องเนาะปลาอ่อนเราปลื้มปลื้มใจเราก็เลยน้ำตาไหลออกมาแล้วกันเนาะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง